เอาล่ะทุกๆคนเรากลับมาที่ Cookery อีกแล้ว แต่คราวนี้ก็คืออยู่ตรงกลาง เราพยายามจะแบ่งให้มันดูเหมือนกลาง แต่มันกลางไหม ก็ไม่ค่อยกลางเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นกลางของเทอมเนาะ เพราะว่ามันคือ week สามสิบห้า สามสิบหก ก็คือ เออเรานับหนึ่งถึงสิบเป็นเทอมหนึ่ง สองถึง เอ้ยไม่ใช่สอง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ตอนนี้อยู่เทอมสี่ สามเอ็ดถึงสี่สิบ แล้วตอนนี้ก็เป็นตรงกลางของเทอมสี่แล้วนะทุกคน เร็วเหมือนกันนะ จะว่าเร็วก็เร็ว จะว่าช้าก็ช้า แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ่อ ว่ายังไง แต่นะ คมของความรู้สึกเราของเทอมนี้คือก็โอเคค่อนข้างเร็วอยู่ จากคลิปก่อนหน้าเราเรียน เอ่อ เวจจี้จบไปแล้วเนาะ สำหรับในครัว ในครัวเราจะเรียนเวจจี้แค่สี่ สี่ week แล้วก็ week ห้า week หก มันจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ก็ week ห้า week หก อ่ะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ของในครัวจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรนะ pâté en croûte เกี่ยวกับพวกเทคนิคของแบบ French terrine ทำพวกเวลลิงตัน พวกแบบ mushroom Wellington แล้วก็มีเมนูอื่นๆอีกบ้าง ก็ซึ่งเขาโฟกัสในเรื่องของ breakfast ก็คือเราอ่ะกำลังจะต้องมีทำบุฟเฟ่ใช่ไหมของ week เก้า week สิบ เอ่อ สอง week ที่ผ่านมาในครัวเราก็เรียนที่แบบเน้นเป็นเรื่อง breakfast ที่จะเอาไปเสิร์ฟใน breakfast buffet ของ week สิบก่อน แต่ว่ามันก็จะแบบค่อนข้างเป็น step เป็นขั้นตอนอ่ะ ก็คืออย่างแบบพาเท่เราก็จะต้องแบบทำตั้งแต่ผสมแป้งเตรียมแป้งพักแป้งเสร็จแล้วก็เอามารีดคล้ายๆทำคล้ายๆแบบแป้งพายแป้งอะไรแบบรีดเสร็จก็เอามาใส่โม ใส่โมเสร็จก็แบบ เอ่อใส่ไส้ข้างในอ่ะแล้วไปผสมไส้อะไรให้เสร็จก่อนอ่ะใส่ไส้เสร็จต้มไข่ด้วยอ่ะใส่ไข่ไว้ตรงกลางแล้วก็แบบห่อแล้วทำฝาข้างบนห่อมันมันแบบ แปะอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทาไข่เอาไปอบต้องทำรูตรงกลางด้วยนะเพื่อแบบให้มันมีที่ระบายอากาศเวลาเอาไปอบอะไรก็มันก็จะเป็นขั้นตอนความละเอียดนิดนึงเสร็จแล้วก็ต้องมาใส่พวกแบบเจลเอพิกอะไรสักอย่างให้มันแบบฟอร์มตัวแล้วก็ค่อยหั่น ซึ่งนั่นก็ไปได้ทำไปได้เวลาเรา follow step ของครูอะแต่ข้อข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือตอนที่หั่นน่ะมันจะแบบเขาค่อนข้างเร่งอะเนาะเขาให้เอาเข้าช่องแข็งแล้วเขาก็บอกเออถ้ามันเซ็ตก็คือโอเคอะไรอย่างเงี้ยแบบ เราก็ ไม่รู้มันเซ็ตไหมเราให้ครูดูครูบอกมันเซ็ตแต่พอเอาจริงๆพอเรามาหั่นจริงๆอะมันยังไม่ทันเซ็ตมันก็เลยแบบมีความยวบยวบไม่ได้แบบ แข็งให้เราหั่นง่ายๆมันจะยวบยวบพอหั่นเสร็จตรงฝาข้างบนมันก็แบบเริ่มร้าวแล้วก็แบบ โอ๊ยจะผ่านไหมเนี่ยก็แต่ว่าครูเขาก็ไม่ได้สังเกตขนาดนั้นเขาไม่ได้แบบลองยกออกว่ามันร้าวแล้วก็แบบจัดสวยๆส่งไปแต่ทีเนี้ย เราค่อนข้างกังวลเรื่องตอนสอบนิดนึงเพราะว่าทุกอย่างที่เราเรียนมันจะไปสอบวีคเก้ากับวีคสิบซึ่งอันที่มันไปสอบวีคเอ่อ คือ week เก้าอ่ะ เราจะมีสองอัน คือเขาออกตารางมาให้แล้วเนาะ week เก้าเราก็จะมีวัน preparation แล้วก็วัน service day week สิบก็จะเหมือนกันมีวัน preparation วัน service day ไอ้พวกวัน preparation น่ะก็คือเป็นการสอบ เขาก็จะประเมินว่าอันนี้ผ่านไหม อันนี้ผ่านไหม ซึ่งเราเห็นตัวอย่างว่ามีคนตก มีคนตกแล้วก็มาซ่อมกับกลุ่มของเรา แล้วก็กลุ่มของเพื่อนก็มีอะไรเงี้ย ก็คือเขาทำบางตัวไม่ผ่าน แล้วเขาก็ต้องมาซ่อมกับรุ่นน้องอีกเทอมนึง เราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมทีนี้ เอ่อ ตอนส่งรอบนี้มันก็คือโอเค ครูเขาก็โอเคแหละ แล้วก็มีตัวพวก terrine ก็คือเหมือนแบบเตรียมไส้เตรียมอะไรเนาะ แล้วก็ห่อเป็นชั้นๆ ก็ใช้โมคล้ายๆเดิม แต่คราวนี้ใช้พลาสติกเป็น เป็นขอบนอก แล้วก็ใส่พวกเอ่อแซลมอน smoked salmon แล้วก็ต่อด้วยพวกโนริ แล้วก็ต่อด้วยแบบชั้นครีมแซลมอนที่แบบใส่พวก agar หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ ให้มัน เอ่อ ใช่แหละ ไอตัวแผ่น แผ่นเจลาตินอะ ให้มันแบบเซตตัวนิดนึง แล้วก็ใส่อีกชั้นวนกลับไป smoked salmon โนริสาหร่าย แล้วก็วนๆๆไปเรื่อยๆ เรียงต้องพยายามเรียงให้มันแบนๆสวยๆอะไรเงี้ย แล้วก็หั่น หั่นอีกแล้วทุกคน โอ้ย เราคิดคิดได้แล้วก็ต้องลับมีดนะ เพราะว่ามีดรู้สึกมีดจะไม่ค่อยคมแล้ว เดี๋ยวจะลับมีดเร็วๆนี้ ก็นั่นแหละ หั่นออกมาแล้วก็เสิร์ฟ ซึ่งแต่ละอย่างมันใช้เวลาเนาะ มันจะต้องรออบรอเซตตัวรออะไรก็ปาไปเกือบทั้งวันเลยสำหรับ week สามห้าที่ผ่านมา ทีนี้ week สามหกก็จะเป็นเรื่องแบบอื่นๆ ก็จะเป็น เอ่อ อ๋อ ก็มีทำบางอย่างที่แบบทำแล้วเก็บไว้เพื่อบุฟเฟ่เลยก็มีนะ เช่นทำ croquette ครอก คล้ายๆ ครอก ใช่เปล่า ไม่ใช่ อันนั้นทำก่อนหน้า เออ คราวนี้ทำอะไรวะ อ๋อ มา มัน hash brown เออ ถ้าเรานี้ทำ hash brown ก็มีผสม hash brown ปั้นปั้นทอด ประมาณนึง แล้วก็แพ็ค แล้วก็ให้ครูไปเก็บก็มี แล้วก็มีแบบบางอย่างก็คือทำเสิร์ฟ บางอย่างคือทำไม่เสิร์ฟ เหมือนตอน เอ่อ week สามหก ตอนเราเรียนครัวมันก็จะมีตัวเวลลิงตันนะเนาะ ทำแบบทำเสร็จก็ต้องทำเป็นพายใส่ชั้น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 เหมือนกัน ใส่ชั้นสวยๆ ทาไข่อบอะไร ค่อนข้างแบบ step ค่อนข้างเยอะ อันเนี้ยเสิร์ฟ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว อืม black pudding เราก็ทำตาม step ผสมทำนู่นทำนี่ แต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ต้องเสิร์ฟวันที่เรียน แต่ว่ามันจะถูกไอ้ที่เราทำเนี่ย มันจะถูกเอามาตัด แล้วก็เสิร์ฟในวันที่เป็นวัน service คือมันจะมีความหลากหลายมาก มันจะมีแบบอันนี้เพื่ออันนี้ อันนั้นเพื่ออันนู้น อันนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ สรุปบอกไม่ถูกเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไล่เป็นรายตัวตัวก็อาจจะแบบ บอกได้บางตัวอย่างนี้บางตัวแบบนั้น เพราะว่าการเสิร์ฟอาหารมันมีหลากหลายอะเนาะ บางอย่างมันก็แบบทำเพื่อเอาไปเสิร์ฟเลย บางอย่างมันก็ต้องไปทำอีกที ถือเป็นการสอบอีกทีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จบครัวไปคราวนี้ก็ไม่ได้เขียน เอ ที สี่ ไม่ได้แบบทำการประเมินสอบว่าผ่านไม่ผ่าน แต่ว่าก็เขียนแค่ตัวสมุด เอ ที สาม ที่แบบ เขียนว่าเข้าเรียนอะไรเงี้ย แบบเขาก็จะประเมินว่าเอออันนี้พูดอันนั้นอะไรเป็นแบบรสชาติของอาหารของตอนนั้นๆ เรามีไหมตัวอย่าง เอ ที สาม นี่ไง logbook การเรียน ก็คือเวลาเราเรียนเขาจะให้เราจด ทุกครั้ง หน้าตาประมาณเนี้ย ก็คือจดว่าเรียนอะไรอะไรยังไงประเมินได้เรียนอะไรใหม่ไหมครูเขาก็ประเมินอะไรข้างล่างอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นสมุดที่เราจะใช้เรียนครัวทุกๆครั้ง เรามาจบเรื่องครัวดีกว่าไปเข้าเรื่องทฤษฎี ทฤษฎีอ่ะ เออ week สามห้าเราไปหัวโล่งๆเพราะเราไม่ได้มีสอบอะไร week สามห้าก็คือไปเพื่อที่จะ เอ่อไปเรียนอย่างเดียวก็แบบไม่ได้เตรียมไม่ได้ต้องเตรียมอะไรไปเท่าไหร่ก็ ดีแหละไปโล่งๆนิดหนึ่งทีนี้เขาก็ให้เราทำให้เรานั่งเป็น กลุ่มไหมไม่แน่ใจว่าเป็น week ก่อนหน้าหรือ week นี้แต่ว่าเรายังไม่ทันเล่าก็คือเอ่อเขาจะมีให้เราทำกิจกรรมกลุ่มและเพราะว่าเขาจัดจัดกลุ่มของ บุฟเฟ่แล้วจากสามกลุ่มเป็นสี่กลุ่มมันเนาะเขาก็จะตัดชื่อตัดอะไรจัดกลุ่มวันบุฟเฟ่ว่าใครจะอยู่วันไหนของเราอ่ะได้วันอังคารกับพุธก็คือ preparation วันอังคารแล้วก็ service วันพุธทั้งสอง week เลยทั้ง week เก้า week สิบทีนี้เราก็ดูว่าใครอยู่ในรายชื่อในกลุ่มแล้วก็ไปนั่งกับกลุ่มแล้วเขาก็ให้งานมาทำเช่นพวก tasting note ก็คือเราก็จะมีชื่อเมนูที่ต้องรับผิดชอบด้วยแล้วก็จะมีชื่อ all student เอ่อเขาจะเป็นแบบตารางมาเลยเนาะถ้าเกิดอันไหนที่เป็นชื่อ all student ก็คือทุกคนต้องทำ individual one by one แบบ แบบของใครของมันอันนี้จะเป็นการที่เราจะต้องทำสอบส่วนอันที่เป็นชื่อของเราเลยอันนั้นนะคือเขาก็จะแบ่งว่าคนนี้ทำอันนี้คนนี้ทำอันนั้นก็คือแบบ ทำทำแยกๆกันก็ ไม่ได้ถือถือเป็นการสอบไหมก็ก็ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านก็ต้องทำใหม่ <laughs> ก็คือก็อันนั้นก็คือทำเสิร์ฟอะไรอย่างนี้ทีนี้เราจะต้องมานั่งทำ tasting note ซึ่งเขาจะให้ทำเหมือนเป็นงานกลุ่มให้มี leader ที่รวบรวมงานแล้วทุกเขาก็จะแจกงานอันไหนเป็นชื่อคนนั้นคนนั้นก็จะทำอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าอันไหนเป็นชื่อ all student leader ก็จะแจกว่าเออคนนี้ทำของตัวนี้นะคนนี้ทำตัวนี้นะเป็นคล้ายๆใบแบบ ใบข้อมูลของ ของเอ่อ อาหารนั้นๆ ว่าอาหารมันมีอะไรมีส่วนประกอบอะไรวิธีทำคร่าวๆประมาณไหน แล้วตัว tasting note เนี่ย เราจะส่งไปให้ทาง hospitality เอ่อฝ่ายที่เขาเรียน hospitality อ่ะเขาจะต้องมาจัดงานจัดพื้นที่จัดอะไรคือเขาจะทำงานควบคู่กับเรา เราอ่ะมีหน้าที่อยู่ในครัวใช่ไหม hospitality เขาก็จะอยู่ข้างหน้า แล้วก็จะพวกแบบ pastry เขาก็จะทำตัวแบบขนมปังอะไรของของเขาของทางเขา แล้วมันก็จะมารวมกันในบุฟเฟ่ทีนี้เราก็เลยต้องมีงานนี้เพิ่มขึ้นมาก็ต้องทำแล้วก็ส่งแล้วเขาก็ส่งไปทางโน้นอีกทีเป็นเหมือนการบ้าน แต่ว่าเราอะทำงานนี้เสร็จในวันที่ในในตอนที่เขาให้ทำเลยในวันนั้นเลยแล้วก็แบบทำไปเรื่อยๆพอเสร็จปุ๊บเราก็ส่งเลย แต่เพื่อนหลายคนไม่เสร็จมันก็จะถือว่าเป็นการบ้านที่จะต้องแบบเอออย่าลืมทำนะทำนะพอเขามีกำหนดวันส่งก็แบบเพื่อนก็เอ้ยฉันยังไม่ทำเลย แต่ว่าถ้าทำเสร็จเร็วก็ดีสบายใจเราแบบเสร็จไปแล้วไงเราก็ไม่ต้องมานั่งคิดอะไรอันนี้ week ห้าแล้วก็ไปเรียนหัวโล่งๆเอ่อที่เราไปเรียน week ห้าเขาสอนห้า PowerPoint เลยนะคะทุกคน เป็นแบบห้า PowerPoint อัดแน่นๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวก veggie ก็คือมีแบบ vegan vegetable แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับผัก แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกไข่ potato แป้งอะไรประมาณนี้ก็คือแบบลงลึกๆๆๆในในแต่ละเรื่อง แล้วเขาก็บอกว่าไอ้ที่เราเรียนเนี่ยทั้งหมดห้าสไลด์เนี่ยจะไปสอบอีกที week ถัดไปก็คือ week หก week ถัดสามหกของเรานี่เอง เขาก็แบบไออ่านกันมานะเดี๋ยวจะสอบแล้วแบบสอบอีกแล้วเหรอ แต่ก็โอเคเอ่อช่วงระหว่างที่แบบเรียนจบ week ห้าเรียนแน่นๆไปแล้วก็ week หกเนี่ย ความจริงอ่ะเราอยากจะทำแบบ PowerPoint Work Placement อยากจะทำอยากจะเอามาทำแต่การทำทุกครั้งมันจะต้องตั้งสมาธิ มันจะต้องค่อยๆหารูปค่อยๆทำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอเราจะกำลังจะทำแล้วเราก็นึกมาได้ว่า เอ้ย มันกำลังจะมีสอบ เราต้องอ่านหนังสือสอบก่อน ก็ไปเอามาอ่าน ค่อยๆไล่อ่านกว่าจะจบห้าสไลด์ก็ใช้เวลาไปหลายวันอยู่ ซึ่งก็ไม่ได้ทำ PowerPoint อยู่ดี แต่ก็ไปสอบก็ผ่านมาได้ด้วยดี ค่อนข้างแบบทำได้ค่อนข้างเยอะเลยแหละ อาจจะมีผิดข้อย่อยๆแบบนิดนึงนิดหน่อย แล้วก็แก้นิดนึงแล้วก็ผ่านที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม เพราะว่ามันจำเป็นต้องผ่านร้อยนะ <laughs> ทุกทุกครั้งที่เวลาเราพูดผ่านร้อยก็คือมันจะแบบ first attempt ก็จะต้องอยู่ที่แบบแปดสิบเก้าสิบถึงจะมีโอกาสทำ second attempt แล้วก็ทำ second attempt เสร็จ ส่วนมากเราจะได้ร้อยตั้งแต่ second แล้ว หรือไม่ก็ร้อยตั้งแต่ไอ้รอบเนี้ยเวจี้เราได้ร้อยตอน first แต่ว่ามันจะแบบส่วนมากมันจะร้อยตั้งแต่ second แล้วก็ผ่าน แต่ถ้าใครไม่ได้ร้อยก็ต้องไปแก้ปากเปล่าเพื่อให้ได้ร้อย เพราะว่าถ้าไม่ได้ร้อยก็คือเราจะไม่ผ่านหัวข้อนั้นๆ เพราะฉะนั้นเราก็ผ่านที่ร้อยเหมือนเดิม เย้ <laughs> ก็โอเค ทฤษฎีผ่านไป week สามหกก็ไปสอบ สอบเสร็จเราก็คิดว่าเอ้ยสอบเสร็จมันเสร็จเลยไหมไม่ค่ะ สอบเสร็จเรียนต่อ เรียนต่อคราวนี้เป็นเรื่อง pâté ก็คือเรื่องที่มันควบคู่กับครัวแล้ว ครัวเราเรียน pâté en croûte ใช่ไหมพอเราสอบเวจจี้เสร็จแล้วก็มาเรียน pâté ต่อ pâté มันก็จะเป็นสไลด์แบบ PowerPoint เดียวแต่ประมาณสักสี่สิบกว่าสไลด์อ่ะก็แบบลงลึกๆอยู่เหมือนกัน ก็บางบางหัวข้อมันก็จะวนซ้ำๆแต่บางหัวข้อมันจะเป็นเทคนิคเป็นข้อมูลเน้นๆของเรื่องนั้นอะไรประมาณนี้ ก็ลงลึกเรื่องแบบ เรียน pâté เสร็จเขาก็ปล่อย ซึ่งเราก็ได้เลิกเร็วแหละ เพราะว่ามันก็แบบ พอเขาเอาสอบมาไว้ตอนเช้าอ่ะมันจะเลิกเร็วและมันก็จะแบบ สอบเสร็จปุ๊บกินข้าวเลยไงกินข้าวเสร็จเขาก็เรียกเรียกรวมแล้วก็สอนต่อ แล้วก็มีเรื่องที่สอนไม่ได้เยอะมาก มันก็เลยจบค่อนข้างเร็ว อืมเลิกเร็วเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวกับเพื่อนนิดนึง แล้วก็เออแยกย้าย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีงานตอนเย็นนะวันจันทร์แล้วก็แยกย้ายแล้วก็แบบไปทำงานอะไรอย่างนี้ งานมันก็เหมือนได้ฝึกนะ มันเป็นงานเกี่ยวกับร้านอาหารนะ ตอนนี้งานที่เราทำเป็นงานร้านอาหารมันจะเหมือนแบบเออได้ฝึกได้ ได้เรียนรู้ได้เรียนมากกว่าพวกฝึกงานเนี่ยเพราะเพราะว่าฝึกงานอ่ะเขาเหมือนเอาเราไปเป็น spare เวลาเขาแบบให้งานเราเขาจะให้งานแบบเออหั่นนั่นนิดหั่นนี่หน่อยช่วยทำอันนู้นอันนี้แบบเป็นงานเล็กๆน้อยๆอ่ะเพราะว่าเราแบบ ไปไปเป็นตัว spare เขาก็สอนแต่ว่านิดหน่อยส่วนมากเราก็จะแบบหั่นหั่นหรือว่าทำเมนูอยู่ด้านหลังไม่ได้แบบทำ service แต่ทีเนี้ยไอ้ที่ทำงานจริงอ่ะมันคือเราอยู่ด้านหน้าอะไรเงี้ยก็คือเขาเอาอยากจะเอาเราวางตัวให้ทำงานตรงนี้เขาก็จะสอนเรางานตรงนี้แล้วพอมันมีออเดอร์มีอะไรมาเราก็ต้องทำมันแบบมันรู้สึกว่าเอ้ยมันได้เรียนรู้ค่อนข้างเยอะกว่าฝึกงานอีกแต่ว่าฝึกงานณปัจจุบันเพื่อนอาจจะยังไม่เห็นเราพูดถึงเรื่องฝึกงานแต่เราฝึกทุกแบบเรายังต้องไปทุกอาทิตย์แต่ว่าทุกวันนี้ที่ฝึกงานอ่ะเขาก็ใจดีเนาะเขาเห็นว่าเราไปแล้วไม่ได้ตังค์เขาก็ไม่ให้เราอยู่แบบนานยาวแบบเวอร์วังเขาก็ให้เราอยู่สักพักนึงทำนู่นทำนี่เสร็จพอไม่มีอะไรทำเขาก็จะบอกว่าแบบเออกลับได้ เราก็แบบโอเคกลับได้ ก็จะกลับค่อนข้างเร็วนิดนึงช่วงช่วงแบบฝึกงานเราก็เลยไม่ได้พูดอะไรมากเป็นแบบไปทำอะไรนิดหน่อยเซ็นเอกสารกลับ เดี๋ยวไว้วันไหนสักวันเราจะมาพูดเรื่องการทำงานดูสี่เทอมที่ผ่านมามีการ เปลี่ยนแปลง <laughs> การทำงานมีความเปลี่ยนแปลงอยู่มีแบบไอเดียทำแบบนั้นแบบโน้นแบบนี้แล้วนะปัจจุบันเมื่อเทอมที่แล้วเรียนเยอะเนาะก็จะทำงานได้ไม่เยอะเทอมเนี้ยเรียนแล้วกลับมาเรียนแบบสองวันฝึกงานหนึ่งวันเหมือนเดิมแล้วก็ทำงานได้เยอะขึ้นเดี๋ยวไว้ว่างๆเราจะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังว่าเราทำงานอะไรประมาณไหนเอาแทรกอะไรยังไงประมาณไหนอยู่บ้างเนาะเพราะว่าทุกวันนี้ก็แบบถือว่าได้เงินค่อนข้างโอเคพอได้เงินมาช่วงช่วงเทอมเนี้ยรู้สึก happy รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันยังมีเงินเก็บมันเพิ่มเพิ่มเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวไว้ หลังจากจบคลิปเล่าๆนี้เดี๋ยวไว้ว่างๆเราจะมาแชร์เรื่องการทำงานใน หนึ่งปีเต็มของวีซ่านักเรียนว่าเป็นยังไงมาเล่าให้ฟัง แต่ว่ามันมีแต่คลิปเล่าๆอีกแล้วอะเล่าแล้วก็เล่าแล้วก็เล่า แต่ว่า ถ้าใครอยากฟังก็เม้นนิดนึงนะ เราจะได้แบบ จะได้ไปเตรียม เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเล่าเตรียมหาวันว่าง ซึ่งวันว่างหายากมาก เอาล่ะทุกคนเราอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะ คลิปเดี๋ยวนี้มันจะต้องเร็วๆนิดนึง เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปทำงานต่อนะทุกคน เดี๋ยวเราไปและเจอกันใหม่อีก วีคสาม เจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบเดี๋ยวเจอกันนะทุกคน บายบาย คนมาเยอะแล้ว ปิดประตูก่อน